มนุษย์เราใช้เวลาเพื่อการนอนหลับ ถึงหนึ่งในสามของอายุไข ขณะนอนหลับ ท่านอนเป็นสิ่งสำคัญที่จะส่งผลให้ผู้คนหลับสนิทตลอดคืนและตื่นนอนด้วยความสดชื่น ไม่รู้สึกปวดเมื่อย การนอนหลับเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุด กล้ามเนื้อที่ใช้งานมาตลอดทั้งวัน ล้วนเพื่อต่อสู้กับแรงโน้มถ่วงของโลก การนอนจึงเป็นท่าที่กล้ามเนื้อได้ผ่อนคลาย เป็นช่วงที่อวัยวะต่างๆทำการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ สมองจะสร้างสารสื่อและสารช่วยความจำ ระบบภูมิคุ้มกันจะสร้างสารภูมิคุ้มกัน ระบบต่อมไร้ท่อจะสร้างฮอร์โมน การนอนจึงมีความสำคัญอย่างมากต่อการดำรงชีวิต คนที่มีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับ ไม่ช้าไม่นาน คนคนนั้นจะมีสภาพจิตที่ไม่ปกติ กล้ามเนื้อจะปวดเมื่อย เกร็งแข็ง และกินอาหารไม่ได้ มาลองดูกันว่าท่านอนแบบไหนดีที่สุด หนึ่ง นอนในท่านั่ง อุบัติเหตุทางรถยนต์หลายๆราย เกิดจากการที่คนขับหลับใน การนั่งหลับมักทำให้เกิดอาการปวดร้าวไปทั่วทั้งร่างกาย เนื่องจากร่างกายยังอยู่ในสภาพที่ต่อต้านกับแรงโน้มถ่วงของโลก มักมีอาการปวดคอ ปวดหลัง มือเท้าชาหรือบวม ปวดข้อเข่า ปวดหัว มึนศีรษะ หน้ามืดหรือเป็นลมได้ เนื่องจากเลือดสูบฉีดขึ้นสมองไม่เพียงพอ สอง นอนหงาย จัดว่าเป็นท่านอนมาตรฐาน และเป็นที่นิยมของคนทั่วไป อย่างไรก็ตาม ท่านอนหงายไม่เหมาะกับผู้ป่วยโรคปอดและโรคหัวใจ เพราะกล้ามเนื้อกระบังลม จะกดทับปอดทำให้หายใจไม่สะดวก ส่งผลให้การทำงานของหัวใจลำบากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ผู้มีอาการปวดหลัง การนอนหงายในท่าราบจะทำให้อาการปวดรุนแรงยิ่งขึ้น สาม ท่านอนตะแคงซ้าย ช่วยลดอาการปวดหลังได้ แต่ควรมีหมอนข้างไว้ให้กอดและพาดขาได้ เพื่อป้องกันอาการชาที่ขาซ้ายจากการนอนทับเป็นเวลานาน ในรายที่ป่วยเป็นโรคปอดข้างขวา ทำให้หายใจไม่สะดวก เนื่องจากปอดข้างซ้าย จะขยายตัวไม่ได้เต็มที่ ท่านอนตะแคงซ้ายอาจทำให้เกิดลมจุกเสียดบริเวณลิ้นปี่ เนื่องจากอาหารที่ยังย่อยไม่หมดในช่วงก่อนเข้านอน คั่งค้างอยู่ในกระเพาะอาหาร สี่ ท่านอนคว่ำ เมื่อก่อนนิยมให้ทารกนอนคว่ำ รูปหัวจะทุยสวย ปัจจุบันพบว่าทารกมีโอกาสเสียชีวิต เนื่องจากหายใจไม่ออกจากการที่จมูกหรือปากถูกทับไว้ โดยเฉพาะถ้านอนคว่ำและดูดนมอยู่บนอกมารดา น้ำนมอาจกระย่อนออกมาเนื่องจากนอนทับถูกกระเพาะอาหาร และถูกดูดเข้าไปภายในปอดได้ สำหรับผู้ใหญ่การนอนคว่ำทำให้หายใจไม่สะดวก โดยเฉพาะในสตรี เกี่ยวกับสรีระทางร่างกายอาจทำให้หายใจลำบากยิ่งขึ้น สำหรับผู้ชายการนอนคว่ำทำให้อวัยวะเพศถูกทับอยู่ตลอดเวลา อาจกระตุ้นให้เกิดอาการฝันเปียก หรือเกิดอาการชา ดังนั้นพระภิกษุสงฆ์จึงไม่ควรนอนในท่านอนคว่ำ เพราะอาจทำให้ศีลของท่านหม่นหมอง หรือต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ห้า ท่านอนตะแคงขวา เป็นท่านอนที่ดีที่สุด เพราะหัวใจเต้นสะดวก และอาหารจากกระเพาะถูกบีบลงลำไส้เล็กได้ดี และยังเป็นท่านอนที่ช่วยบรรเทาอาการปวดหลังได้อีกด้วย และวิธีสุดท้ายที่นับว่าเป็นวิธีที่เลิศที่สุด วิธีการนอนแบบพระพุทธเจ้า พุทธไสยาสน์ จะอยู่ในอิริยาบถนอนตะแคงข้างขวา หลับพระเนตร พระเศียรหนุนพระเขนย พระหัตถ์ซ้ายวางทอดทาบไปตามร่างกายด้านซ้าย พระหัตถ์ขวาหงายอยู่กับพื้นข้างพระเขนย พระบาททั้งสองข้างเรียงซ้อนกัน ลักษณะการนอนดังกล่าวนี้เรียกว่าสีหไสยาสน์ เป็นการนอนของราชสีห์ ว่ากันว่าราชสีห์นั้นเป็นสัตว์ที่มีอำนาจและสง่างามในท่วงท่า และอริยาบถ แม้ในการนอนก็ต้องนอนด้วยอาการอันสำรวม คือเวลานอนจะใช้เท้าลูบฝุ่นที่นอนให้เรียบเสมอกันแล้วจึงตะแคงตัวด้านขวาลงนอน เท้าทั้งสี่จะอยู่ในอาการอันสำรวม ไม่เนียดหรือกางออกเหมือนสัตว์อื่น จะนอนอย่างมีสติสัมปชัญญะ และตื่นขึ้นในเวลาที่กำหนด พระพุทธเจ้าทรงพักผ่อนพระวรกายในส่วนสมองขณะสำเร็จ สีหไสยาสน์เพียงวันละสี่ชั่วโมง พระองค์ทรงแนะนำให้ภิกษุนอนวันละสี่ชั่วโมง และนอนด้วยการสำเร็จสีหไสยาสน์มีสติสัมปชัญญะและสัญญาในการตื่นขึ้นไว้ในใจ ตลอดมัชฌิมยามแห่งราตรี กลับตื่นขึ้นแล้วพึงชำระจิตให้บริสุทธิ์จากธรรมเป็นเครื่องกางกั้น ด้วยการเดินจงกรมและการนั่งสมาธิ ตลอดปัจฉิมยามคืออีกสี่ชั่วโมงในคืนนั้น นั่นคือก่อนจะนอนก็ต้องตั้งสติคือตั้งใจไว้ก่อนว่า นอนอย่างมีสติสัมปชัญญะ และเวลาตื่นก็ตื่นขึ้นในเวลาที่กำหนดไว้โดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุก เป็นความมหัศจรรย์แห่งจิต ภาพถ่ายการมรณภาพของหลวงพ่อเนียมวัดน้อยในท่าสีหไสยาสน์ ถึงแม้ว่าท่านจะละสังขารแล้ว แต่มือของท่านยังสามารถประคองศีรษะไว้ได้ และนอนอยู่ในท่าสีหไสยาสน์ได้อย่างสง่างาม นับเป็นความอัศจรรย์อย่างยิ่ง แม้แต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษี ท่านก็นอนในท่าสีหไสยาสน์เช่นกัน เป็นการดำรงสติสัมปชัญญะไว้ทั้งยามนอนและยามตื่น นั่นเป็นงานของพระอรหันต์ หรือผู้ที่ดำรงจิตตั้งตรงต่อพระนิพพาน อุชุจิตตังสติปัญญาสันเลโขวิริยัมหินา ขอให้มีจิตซื่อตรงตั้งมั่นในธรรม มีสติปัญญามีความเพียรกล้า มาลาลพันตุโนกาสังกาตุญจะวิริเยสุเม ขอหมู่มารอย่าได้มีโอกาสทำลายการบำเพ็ญเพียร เตโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังละพันตุมา ขอมารทั้งหลายอย่าได้มีโอกาสทำลายเราตลอดไปเทิน ชมคลิปนี้จบแล้วท่านคงพอจะทราบคำตอบ ว่านอนท่าไหนถึงจะได้ไปพระนิพพาน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่กดไลค์ โมทนากับท่านที่กดแชร์เป็นธรรมทาน ขอบคุณที่กดกระดิ่ง ติดตามรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป สวัสดีครับ